สวัสดีครับ พบกับ Said Volleyball อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะพาไปสรุปผลการแข่งขันระหว่างคู่ของอิตาลีพบกับบราซิล ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร และใครที่สามารถเข้าไปชิงกับทีมชาติเซอร์เบียได้ และก็จะพาไปดูตารางคะแนนของแต่ละคน ว่าใครทำไปกี่คะแนนในนัดนี้กันบ้าง ครับ ก่อนเริ่มคลิปก็อยากจะขอให้คุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ครับสำหรับนัดนี้นะครับก็เป็นบราซิลนะครับที่สามารถเอาชนะอิตาลีไปได้ 3-1 เซตกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ด้วยคะแนน 25-23 22-25 26-24 แล้วก็ 25-19 มาดูสถิติโดยรวมนะครับ การตบอิตาลีตบได้เยอะกว่านะครับ 67-56 คะแนนบล็อกนี่โอ้โหบราซิลบล็อกโหดมากนะครับ โดยที่บราซิลนั้นก็บล็อกอิตาลีไปได้ถึง 21 แต้มกันเลยนะครับ ส่วนอิตาลีก็บล็อกได้ 7 แต้ม ส่วนเกมเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นอิตาลีทำคะแนนได้เยอะกว่าทำไป 4 คะแนน บราซิลไม่มีคะแนนจากการเสิร์ฟนะครับ ส่วนคะแนนแต้มได้เสียก็เป็นอิตาลีที่เสียเยอะกว่าเสียให้บราซิลไป 21 คะแนน และบราซิลเสียให้อิตาลี 13 คะแนน และคะแนนโดยรวมทั้งสองทีมนี้ก็อยู่ที่ 91-98 คะแนน สำหรับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในนัดนี้ก็จะเป็นเปาล่า อิโกนูทำไป 30 คะแนน กาบี้ 20 คะแนน ซิลล่ากับแคโรทำไปคนละ 17 คะแนน มาดูการทำคะแนนของแต่ละบุคคลกันบ้างนะครับ อิตาลีนะครับก็ผู้ทำแต้มสูงสุดก็จะเป็นเปาล่า อิโกนูนะครับทำไป 30 คะแนน ตบไป 28 บล็อก 2 คะแนน ต่อมาก็เป็นซิล่านะครับทำไป 17 คะแนน เป็นการตบทั้งหมด 17 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นแอนนา ดาเนซี่นะครับทำไป 10 คะแนน ตบไป 6 คะแนน บล็อก 3 แล้วก็เสิร์ฟอีก 1 คะแนน ต่อมาก็เป็นมารีนา ลูเบียนทำไป 8 คะแนน ตบไป 6 คะแนน บล็อก 1 คะแนน และเสิร์ฟอีก 1 คะแนน ต่อมาก็เป็นเอเลนา เพียตรินีทำไป 7 คะแนน ตบ 6 คะแนน แล้วก็เสิร์ฟอีก 1 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นโบเซตตินะครับทำไป 5 คะแนน ตบไป 4 คะแนน เสิร์ฟอีก 1 คะแนน แล้วก็เป็นอเลเซีย ออโรนะครับทำไป 1 คะแนน โดยได้คะแนนจากการบล็อก 1 คะแนน ครับ ต่อมาก็มาดูทางฝั่งของบราซิลนะครับ คนที่ทำแต้มสูงสุดนะครับในนัดนี้ก็เป็นกาบี้นะครับทำไป 20 คะแนน ตบไป 17 บล็อกไป 3 คะแนน ต่อมาเป็นแอนนาคาโรลินาดาซิลวานะครับทำไป 17 คะแนน เป็นการตบไป 7 คะแนน และบล็อกไป 10 คะแนน โอ้โห คนนี้บล็อกโหดมากนะครับ บล็อกไปถึง 10 คะแนนกันเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นโลเรเน่ทำไป 14 คะแนน ตบไป 12 คะแนน และบล็อกไป 2 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นแคโรกัตตัสนะครับทำไปได้คะแนนจากการตบ 8 คะแนน และคะแนนจากการบล็อกอีก 3 คะแนน ต่อมาก็เป็นโรซามาเรียนะครับทำไป 11 คะแนน ตบไป 10 คะแนน และบล็อกอีก 1 คะแนน คนต่อมานะครับก็เป็นมาคริสนะครับทำไป 2 คะแนน ตบ 1 คะแนน และบล็อกอีก 1 คะแนน ครับและคนต่อมานะครับก็เป็นคีซี่นะครับทำไป 2 คะแนน ตบ 1 คะแนน และบล็อกอีก 1 คะแนน ครับสำหรับบราซิลในนัดนี้นะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมและก็ทุบอันดับ 1 ของโลกอย่างอิตาลีไปได้ 3-1 เซตกันเลยทีเดียว ครับต่อมาก็จะมาดูตารางการแข่งขันในวันนี้นะครับ ชิงอันดับที่ 3 นั้นก็จะเป็นอิตาลีพบกับสหรัฐอเมริกา เวลา 21 นาฬิกานะครับหรือ 3 ทุ่มของประเทศไทย ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็เป็นบราซิล พบกับเซอร์เบียแชมป์เก่าเวลา 01:00 นนะครับคืนนี้หรือว่าเช้ามืดของวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเอง ครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ